เอาความเก่งของพลายคำน้อยมาให้ทุกคนได้ดูครับ เก่งแบบนี้หล่อขนาดนี้แถมยังตั้งใจเรียนตั้งใจฝึกทุกวันเลยนะครับสำหรับพลายคำน้อย ก็เป็นเทคนิคการฝึกควบคุมที่ถ่ายทอดร่วมกันระหว่างพี่โบกับพี่ภพนะครับ
เดี๋ยว เดินไปถึงทางแยกหยุด แล้วให้เบนซ้ายเบนขวาตั้งแรงๆเลยตีนเตะหูขอช่วยนิดนึง ถอยล่างไม่เป็นละทีนี้เบนซ้ายเบนขวาตีนอย่าลืมตีนเสียง ขอช่วย
ดูเหมือนว่าพี่ภพจะฝึกแบบง่ายๆ แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ พลายคำน้อยยังไม่เชื่อพี่ภพมากนัก ต้องมีพี่โบคอยฝึกและก็ดูแลอยู่ตลอด พลายคำน้อยยังไม่เชื่อใจพี่ภพมากนะครับ แบบว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนอาจารย์กับนักเรียนนั่นแหละครับ ที่ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน การฝึกพลายคำน้อยที่ถูกต้องก็คือต้องให้มีพี่โบเนี่ยคอยดูแลครับ ก็เป็นการฝึกดูแลร่วมกันครับอย่างน้อยพลายคำน้อยเขาก็ทราบเลยครับว่าพี่ภพก็คือคนที่ดูแลเขา เวลาที่พี่โบพักหรือว่าพี่โบไม่ว่างครับ อาจจะต้องระวังตัวกว่าปกตินิดนึง อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจพลายคำน้อยครับ ช้างก็คือช้าง พลายคำน้อยเนี่ยเขาหาวิธีการเล่นอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
อ่ะเดินมา
ไปเดิน
เดี๋ยวค่อยมาเก็บหนู
ไปมาเบียนมา เบียนขวามา
ถือไปถือไป ถือไปกินไป
ไปเดิน
กินไปเดินไป เรื่อยๆไม่ต้องรีบ เนี่ยเพราะคนขึ้นอยู่บนหัวมันจะไม่เดินไหว
ยิงดี
หยุด
เอา นิ่ง
ที่มันจะเดินไหมเดินไป ปกติถ้าลุงเดินตามหลังแล้วมันจะไม่เดิน
ไปเดินไปเดินไป
วันนี้ฝึกขี่คำน้อย จัดเต็มครับ
ไปเดินไปดีๆเดินให้ดี
เอาเข้าไปที่หลัก
ไปเดินไป เดินซ้ายมา ลงขวามา
เออ ไปเดินไปหลักนู้นเลย
ไปเดิน หลักไหนอะ
หลักไหนเดินไปวนมา เดี๋ยวลุงจะ
ไปเดินไป
ลงไม่เดินไป ระวังนะ จับเตรียมจับเชือกแน่นๆเพื่อมันวิ่ง ถ้าลุงจะรอลักเนี่ยไปเดินวนมา
เดินไป
ให้บังคับเลย
เดินไป
เสียงดังๆ
ไป เดินหน้าไป เดินหน้าไป
ไปวนลักเลย พอวนรอบหลักแล้วไอ้กล้วยลูกหนึ่ง เออใช่อย่างนั้นแหละ เอากล้วยกล้วยก่อนกล้วยก่อน เออทำท่าตามไม่ค่อยดีแล้ว เอาเดินมา ลองจอดขอบคุณครับหน่อยดิ
เอา ครับยังอ่ะ ครับยัง ดัง สูงด้วย ไปเดินหน้าไป เดินหน้าไป
เออ เอาออกไปข้างนอกอีกรอบนึง
ไปเดินหน้าไป ค่อยๆช้าๆค่อยๆเดิน
ไม่เอาเดี๋ยวไปพบตีเอา
ค่อย
เอา ตรงไปก่อนแล้วเบนขวาไป เกาะ
เบนขวามา
ไปเกี่ยวไปเกี่ยว
เบนขวามา
เออ
ขวามาไป
เอาไปใช่อย่างนั้นแหละ
ไปเดินหน้าไป
ขอบคุณทุกๆการดูแลจากพี่โบและพี่ภพครับสำหรับสมาชิกท่านใดถ้าอยากพบอยากเจอพลายคำน้อย
เดินหน้าไป
มาเจอได้นะครับ ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี พลายคำน้อยกับเพื่อนๆ รอเจอทุกคนอยู่ครับ ขอบคุณครับ
เยี่ยม
เดิน